สบายดีพี่น้องพบเพากันอีกแล้วกับสาวลาว่าวแทงคนพลัดทินมือนี้สาวบัวกรสิพาทุกคนมาเบิง้งวิธีปลูกมะเขือเทศเนาะพี่น้องอันนี้คือเป็นสูตรของสาวบัวกับ้าวไวเนาะพี่น้องนี่ปลูกมะเขือเทศใส่กระถางเนาะพี่น้องนี่เนาะอันนี้คือดินที่เขาเตรียมสําเร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้องคือมาร์กเรียบร้อยแล้วเขาก็มาเตรียมใส่กระถางนี่เนาะอันนี้ก็เป็นกามะเขือเทศเนาะพี่น้องมะเขือเทศเชอร์รี่อันนี้ข้าวาพอ มาตั้งแต่เริ่มมือเพรานะน้องพี่น้องก็อายุประมาณสาวเมือน้องพี่นะ้นะองนี่เนาะต้วนได้ประมาณน,นี้เนาะเอาตัชิมมาปลูกในกระถางแบบนี้เนาะพี่น้องนี่เนาะวิธีปลูกก็ง่ายๆเนาะพี่นะ้องคือปลูกพักธรรมดาเนี่ยละ ผูกง่ายโตไวพี่น้องเรียงง่ายๆ่โบ่โบเลยเป็นปัญหาอย่างเนาะพี่น้องก็บ่ะโบคอยพบปัญหาอย่างเนาะเกี่ยวกับการผูกมะเขือเทศเนาะพี่น้องสำหรับฟาร์มเหาานะเป็นเป็นพืชพักแบบปลอดสารอยู่พี่น้องจะว่าโบคอยพบปัญหาเนาะพี่น้องพวกเพียพวกอยังกับโบคอยโบคอยเห็นอะไรเนาะอัชิลงเป็นบางช่วงเนาะพี่น้อง คือหลุนกอนก็ห้ากับผูกไว้กอนหนานี่แล้วเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นหลุนกอนกอนเนี่เป็นมาเขือเทศพ่วงท้อเนาะพี่น้องนี่เนาะก็สิผูกเป็นหลุนเป็นหลุนไปเนาะพี่น้องนี่ยเนาะอันนั้นคือเป็นหลุนที่ใหญ่แล้วเนาะที่สะบวดทายขีดให้เบิ่งในมื่นนั้นเนาะนี่น้องลักษณะเนาะพี่น้องสีให้าสี่หกทุกคนเบิ่งกเนาะก็หลังจากที่ว่าห้าวผูกในกระถางแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้จะว่กกล้องสบวปลูกในทงนาะพี่น้องได้เบิด์ตหน่อูกในทงในกระถางได้คือการนอะพี่น้องพอมันใหญ่มันเหล่มแตกกิ่งนอะพี่น้องเนาก็มาเห็ดเท้าพันให้มันแบบสีนอะพี่น้องเอิรขางเนาะเห็ดขางให้มันเลื่อยนาะพี่น้องนี่เนาะเพราะว่าเพื่อเทศเฉลี่ยที่สีเลื่อยขืนนอะพี่น้องห็นบอกหมากนี่บอกพี่น้องหมากลวกๆเลยพี่น้อง ชดพี่น้องนี่เนาะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของมะเขือเทศเฉลี่เนาะพี่น้องก็สิมีลักษณะแบบนี้เนาะเพราะว่าต้นเขาโตเต็มที่เนาะพี่น้องเขาก็สิเลื่อยขึ้นแบบนี้เนาะพี่น้องเข้ากับเส้าเชือกห้ายางเนาะพี่น้องมาเห็ดให้เป็นเป็นเท้าให้เขาเลื่อยขึ้นเนาะพี่น้องหรือว่าถ้าเขาบเลื่อเขาก็ต้องเจับพันพันพันตามกิ่งตามต้นเนาะพี่น้องนี่เนาะ นี่ก็คือเป็นวิธีการปลูกมะเขือเทศเชอรี่เนาะพี่น้องสีซาบัวนํามาฝากมาตอนพี่น้องในมือนี้เนาะสาวว่างว่าพี่น้องหลายๆคนกะคงสิได้คว่หูดีๆจากซาบัวไปเนาะพี่น้องกะบ่มียังรายเนาะพี่น้องกะเขาฝากไว้เนาะสําหรับช่องสาวลาวบาแทงคนพลัดถิ่นเนาะฝากก้นไหลก้แช่เนาะพี่น้องหรือว่าค่ะผูได้หมักฝากกดติดตามให้นั่งเลยด้อพี่น้อง